วันนี้พามานาค่ะ หลังจาก ไม่ได้มานาน มาดูข้าว มาเบิ่งเขาค่ะ หว่านเขาหมดแล้ว เขากำลังเกิด อันนี้หว่านที่หลัง มื้อนี้บรรยากาศ แดดลม ลมตก ตอนนี้5 โมงค่ะ 17 นาฬิกา ปกติ5 โมงแลง มันสิแดดทุกมื้อมันสิแดดค่ะมื้อนี้มันบ่แดดก็เลย ออกมาหน้าได้ มาเบิ่งเขา ฝนก็บ่ตก เขาก็อยากงาม อยากงาม อยากเกิด โอ้ย ป่าในน่ะโอ้ยในสา ที่เฮามาเก็บบักม่วง <laughs> ที่ลงไปเก็บบักม่วงป่าตอนนั้นนะคะ นี่ต้นบักม่วงป่าอันนี้บ่อน้ำก็มีน้ำแล้วฝนมา เลี้ยงปลาปลาอีหยังนี่
ปลาดุก
เลี้ยงปลาดุก ฝนตกมาเพิ่นกะ ทั้งน้ำฝนทั้งน้ำเฮา เปิดมาจากปูนล่ะค่ะถังที่เฮา ขุด ท่อ PVC ที่เฮา ฝังตั้งแต่เถียวก้อนพุ่นล่ะค่ะ ฝังมายืนมายืนมาก็เอามาลง บ่อปลา แล้วก็เปิดน้ำมา เปิดน้ำมาขังแล้วก็เลี้ยงปลา ปลาดุก โยนลงไป
นั่นนะ
นั่น
โอ้เดี๋ยวพาไปจากนา ให้อาหารปลาตะข้าวกัน ต้องโยนไปหมองที่มีปลา
อันนี้ไฮ่ที่เฮาปลูกแตงเที่ยว ปลูกแตงแล้วมันนี่ก็ ไถหว่านเขาค่ะ อันนี้คือท่อที่เราฝังไว้แถวก่อน ฝังแล้วก็ ต่อท่อน้ำลงสา พูดล่ะค่ะ ช่วงนี้เขาก็สิขึ้นประมาณนี้แหละค่ะ ข้าวนาหวาน ก็จะประมาณนี้ เล็กน้อยฝนตกมากอะงาม ถ้าฝนไม่ทิ้งช่วงนาน มันก็จะไม่ตาย แต่ถ้ามันทิ้งช่วงนานๆ มันก็สิตายค่ะ อันนี้ให้ทางปลูกแตง ทางบุญเป็นว่านก่อนแล้วมันเริ่มเขียวแล้วค่ะ เสียงนกฮ้อง ฝนบ่ตก โอ้บักกอกใหญ่เลยเต้นี่ บักกอกบักกอกค่ะบักกอกใช่ละ นี่บักกอก พ่อไปตำ บักฮุง บักกอกดิบค่ะตำบักฮุงได้แล้วนี่เมื่อซ้ำนี้เอาไปตำได้แล้วนี่ นี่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  ลูกบักกอก โอ้ยดกแล้วหน่วยใหญ่ดกแล้วบักกอกอ่ะ บักกอกไปตำบักฮุงบ่ อุ้ยเต็มต้นเลย ตอนนั้นมันหน่วยน้อยๆนึง อันที่เกิดเขียวๆนั่นมัน ว่านพร้อมกันล่ะค่ะแต่ว่ามันนั่น ตรงกลางมันเกิดแต่ว่าข้างๆนี่มันบ่เกิดเพิ่นก็เลยมาสามมาสมใหม่ มาสม ว่านใหม่มันก็เลยเกิดบ่ทันกัน ดอกไม้ริมคันนา ขึ้นมาอย่างไรเชื่อ
ให้นั่นบ่ดีวะ ถูกหลายพอ
โอ้ย บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง บัดนี้พุ่นละยามมัน เข้างามฝนน้ำหลายๆเพิ่นสิพามาเบิ่งอีกค่ะ มันย้อนแสง ภาพย้อนแสงบ่งาม เขามันก็อย่างงามอย่างงามถ้ามีฝนเนาะ ตกมาใส่ งาม นาข้าวรอฝน รอฝน เข้าบ้านแล้วค่ะ คือฝนสิตกนี่พี่ ฮอดบ้านแล้วค่ะ ฮอดบ้านแล้ว มาฮอดสวน สวนข้าวโพด
งูเขียวมากินอีหยัง
ซุ้มฟักทอง
งูมากินกบหน่อยเจ้าติ โอ้ยจะจับกบไปปิ้งอีกแล้วติลุง
ฟัก บักโตนค่ะบักโตนอันนี้บักอื้อ หลายค่ะพี่
งูตัวใหญ่บ่เลื่อยไปแล้วน่ะ เลื่อยไปแล้ว งูดิ งูอยู่ทางไหน
ฟักทอง
บ่เห็น
คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ